ถึงที่เป้าหมายแล้วนะคะมะลิถึงแล้วโอ้มะลิซนมากมะลิไปฝั่งนี้ลูก ค่ะ มะลิถะยืนเข้าในกล้องสิลูกเข้าไปกล้องนี่ลูก เออขึ้นเออ ทรัปป้าเลยไปเลยค่ะ อ่ะ อืม มิมี จ้าเอ๋ไปค่ะเดี๋ยวไปเจอน้องร้านไอศกรีมนะ Hej pappa titta Mimi vill ha den มะลิอยากได้อ่าเปลค่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อนะดูนางอาย
Vill ha en glass i en liten bägare?
Ja, det är cookie dough smak.
Bara en kula? Vad sa du?
Högt.
Det är cookie dough smak.
Absolut.
Får, får jag filma dig också?
Ja, det
Mamma, du får säga hur många kulor. Jag vet.
Alltså, ja. Ja, men hur många vill du ha då om du är snäll? Se, se, se själv, det är din
Hur många kulor vill du ha?
älskling.
Kan jag få en liten, liten stor?
ดูนางอายที่จะสั่ง Ben Jerry เป็นอ่า ไอศครีมที่นางโปรดมากแพงมากแต่อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยแบบอร่อยจริงๆอ่ะดูรถตุ๊กๆนี่เลย พี่มันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะถ่ายนะคะ พอทำ YouTube ก็เลยจะเริ่มถ่ายให้ดูถ่ายไว้เยอะแยะเลยค่ะ ไปค่ะ มานั่งกินเนี่ยค่ะ ร้าน Ben Jerry กับน้องมะลิ วันนี้ชิลๆหน่อยนึง ชิลๆแบบ ทำงานเหนื่อยทั้งวันนะเมื่อวาน มันเป็น Ben Jerry อันเนี้ยค่ะ อันนี้มันมาจากอเมริกานะคะ ทุกคนรู้ที่ Mall of Scandinavia สาขาที่นี่ทำไมรู้แล้วรู้ดีด้วย เพราะกินกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ แล้วก็มีสาขาที่ Liljeholmen ที่สต็อกโฮล์มนะคะ ที่สต็อกโฮล์มที่อื่นพี่เดียไม่การันตีว่าต่างจังหวัดของอ่าสวีเดนจะมีหรือเปล่านะคะ แต่พี่เดียรู้ว่าแถวสต็อกโฮล์มก็จะมีที่ Mall of Scandinavia แล้วก็ที่ Liljeholmen นะคะ เป็นวันสบายๆหยุดบ้าง เพราะว่าพี่เดียทำทำแต่สวนแบบ พอเราได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยเราดีใจอะไรนู่นนี่นั่นเนาะแบบวิฉันได้แต่งตัวฉันดีใจแล้วยิ่งมาเป็นโควิดเนาะทุกคนก็กลัวก็เลยไม่มีใคร ไม่รู้จะแต่งหน้าไปไหน แต่งตัวไปไหน พี่เดียแต่งหน้าน้อยมาก เป็นคนกลัวการแต่งหน้ามากๆ เอ้ยไม่ใช่กลัว อ่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าเยอะ เพราะว่ามันไม่รู้อ่ะมันหนักหน้า foundation วันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ ใช้แบบ
ก็มันไม่สวย
แบบ ใช่ ไม่รู้บอกแล้วมันไม่สวย foundation มันทำให้หนักหน้า อันนี้มันเป็นของ glow อ่ะพี่เดียพูดไทยไม่ถูกอ่ะ ลืมไปศึกษาว่าภาษาไทยมันเรียกอะไรทำให้หน้าเรา glow แล้วก็ทาครีม blush on แค่นั้นเอง แล้วปัดมาสคาร่าจะเน้นมากกว่า ยังไงก็เดี๋ยวพี่เดียขอปิดคลิป อี พี นี้นะคะ มารีบอก bye bye ก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ ที่ติดตามค่ะ คนที่ดูแม้แต่คนนึงดูเราก็ดีใจเนาะมารีมารี bye bye ก่อนค่ะ มารี bye bye ก่อน เจอกัน อี พี หน้านะคะ
บ๊ายบาย
จุ๊บสองจุ๊บก่อนแล้วค่ะ เอา <laughs> ไปแล้วค่ะ